นี้ได้มาเปิดการ์ดกล่องที่สองกันนี่บล็อกหนึ่งก็จะมียี่สิบสี่ซองการ์ด Dragonball Fusion world ดึงซองมาเลยไหม
อืม
นี่ทางเป็นพื้นหลังเยอะมาก เดี๋ยวจะให้แฟนสุ่ม เพราะว่าแฟนดวงดี หาการ์ดโกคูซูเปอร์ไซยาสี่ secret rare สองดาวไปเลยนะอยากมาหยิบ
อืม
นี่ซองแรกซองแรกก็ไม่ธรรมดาเอ้ยไว้ข้างด้วยซองแรกดูซิเราจะได้อะไรกันรอบก่อนซองแรกเขาได้ไอ้นี่เลย secret rare เลยดิจิโต้มีโค้ดเก็บไว้ common อยู่ uncommon ชึบอุ้ยได้ uncommon สองใบอะไรอ่ะฮ่า rare ที่รัก <laughs>
ดีไม่ดีอ่ะ
rare ก็ธรรมดา
ก็ควรที่จะมี
ใช่การันตีนั่นแหละไม่ได้พิเศษอะไรไอ้ที่รักซองต่อไป
น้องพิมขอเลือกซองนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
แยกไว้นี่ไง
เก็บอันแรกไว้เหรอ
ซองต่อไปซองนี้ใช่แล้วใส่ซองไปแยกไว้นี่แหละการธรรมดาเก็บ พิโกโลอันนี้ใครก็ไม่รู้ยูสิบเอ็ด มาปิดี้ ทั้ง วิ ดูกัน เหมือนจะแลนะ <laughs> แลที่รักได้ตัวคล้ายเดิมเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ได้ตัวเดียวกันเลยบิลุส
จริงปะเนี่ยแต่แค่คนละท่าเหรอ
ใช่คนละธาตุอันนั้นมันสีฟ้านี่สีแดง
ให้น้องพิมพ์สุ่มแน่ๆเลย
ซองสุดท้ายซองสุดท้าย ทำที่ฉาบนี่ได้แดงมาสองใบ
อืม
นี่เก็บ
เขาให้แลเขาให้แล
ขอให้แล ขอให้รวย
เขาเปลี่ยนได้ไหมเป็นอันสุดท้าย
ได้
นี่เอาอันนี้
ขอให้แลขอให้รวย
นี่อันนี้อันนี้ พี่เอาอันนี้
อันนี้นะ
อืม
มาดูกัน นี่ชิบ นี่เก็บ เฮ้ยตัวนี้แล้ว อุ้ยวิส การ์ดสวยอยู่ อุ้ย โอ้ย super rare super rare super rare แบบ star ด้วย
มือดีปะ
super rare หนึ่งดาวมือดีมาก แต่ super rare มันออกแล้วอ่ะต้องลุ้นว่ามันจะมี secret rare ไหม ว่ามันจะให้มาอีกไหม ของดีออกต้นคลิปอีกแล้วที่รัก คนเขาก็ไม่ดูแล้ว
เอา ไม่ดีเหรอ
ดี ใส่ซองนี้ ต้องลุ้นว่ามีมีอีกไหม
มือดีมาก
ไป เปิดเองมั่ง เชือบ มี ตัวอะไรเนี่ย
ที่เราบอกราคากล่องไปหรือยังเนี่ยกล่องเนี้ยเท่าไหร่
พันเท่าไหร่พันสองไหม
พันสองรวมค่าส่งสามสิบแปด
แล แลธรรมดา
สุ่มอะไรอย่างเงี้ยสุ่มได้ดีเนาะ
อืม
สุ่มให้ตัวเองเกลือ
ของดีรีบออกเกินที่รัก ต้องมาลุ้นอีกว่าในในกล่องเนี่ยจะมีดีสักใบไหม
ถ้าเธออยากให้สุ่มเธอบอกนะเดี๋ยวพิมพ์สุ่มให้
ได้ขอเปิดไปก่อน ชึบ เอ้ย ลาดิส บูมา หุย หุย super rare super rare ออกมาแล้วจอมันบู บูอ้วน นี่ อ่ะ แยกไว้ super rare อยู่นี่ ไป ต่อ ซองที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ จริงมันก็มีรอยฉีกนะ มันฉีกยาก ซอง ยากเกินด้วย เฮ้ย เห็นอะไรแบบๆข้างหลัง <laughs> น่าจะเป็นของดีอยู่ super rare ออกสองอันติด โอ้โห ใบนี้สวยอะไปตัดเอาดีกว่า ฉีกยากเกิน นับปะ อุ้ย ปะลาดิส ต่อกันเลยนะเนี่ย บาดัก หุย อะไรอะ การแร่เนี่ย แต่มันสวยนะ มันแรไม่เหมือนใบอื่นนะ ดูดิ เห็นปะ แรแบบมีกรอบทอง สวยใบนี้สวย ใส่ไว้ เขามีกรอบทองเด้อ อุ้ย โคลีเดอร์ออก พิกโกโล ลีเดอร์นี่เราเปิดบล็อกแรกนี่ได้ใบเดียวนะ ไม่รู้ว่านี้ได้อะไร ได้กี่ใบ ใครไม่รู้ leader คือการหน้าหลังนี่ ตอนแรกก็จะตอนเล่นก็จะเป็นร่างนี้ พอเลื่อนรถถึงระดับหนึ่งเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า awaken เลยเป็นร่างนี้ เก็บไว้เก็บไว้นะแยกไว้ leader แล้วเดี๋ยวซองต่อไปให้เธอเปิดดีกว่า เดี๋ยวจะได้ของดี ปาปิตีอันนี้ใคร จำชื่อไม่ได้คูลิฟ้าถูกเปล่าไม่รู้ชึบอุ้ยไปหลังดูสวยเนี่ย super rare ออกแล้วเปอร์เซียสามโกคู เธอ super rare ออกเยอะมากเลยอะ
ดีไม่ดีเนี่ย
ดีแต่กลัวหลังๆมันจะเงียบไปดิ
มาเดี๋ยวมามามา
ไงนี่ อันนี้แหละ
อืมทำไมต้องสลับอ่ะ
ไม่ถึงอะไร
ทำไมต้องเป็นกองนี้
มีสองกองไง
เนาะ
กองละสิบสอง มันตั้งเดี๋ยวมันสูงเกินหยิบยากฮีแพนอุ้ยซองนี้ซองผู้หญิงวะเนี่ยไม่ใช่ละฮิโตะหุยทำไมกรอบมันสวยๆนี่กันเลเต็มสวยนะ
ขอชมอีก
ชมเลยแยกชมเลย
อืม
อันนี้อันนี้ลงมาเดี๋ยวนี้แล <laughs> ขึ้นไปได้ไงครับหุยที่รักได้การหน้าซอง
คืออะไรอะ
นี่ได้ leader การหน้าซองนี่
โอ้เหรอ
ใช่เป็น leader นี่ leader
อ๋อ
ดีอยู่
คือมันไม่ได้มีทุกใบเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่าซองอันแรกอะที่เราสุ่มอะ
ไม่มีเหรอ
มันได้แค่ใบเดียว แล้วก็ไม่ได้หน้าซองด้วย
อืม
leader เวจิต้า
สวยนะอืม
สวยวิเธอได้นี้แล้วชุบได้ leader แล้วมันก็ต้องมาแลเนาะ
แลไม่ดีเลย
ไรแต่ได้ leader ไง ขาด leader อยู่เนี่ย leader สีนี้เพิ่งมีนะเนี่ย ใบแรก
เนาะ
ใช่ ไม่เคยมีสีนี้เลย สวยสวย ไปซองต่อไป ตอนนี้ super rare ออก สามใบ super rare มีดาวออกใบหนึ่ง ขออีก ขออีก ขอแบบการ reprint พิเศษ หรือ secret rare มีอีกสักใบ rare มีอุ้ยมีเจอซาตานด้วย
เกลือ
เกลือครับ rare ดิ นี่ช่องต่อไป ลาดิส เบจิต้า ทั้ง จำชื่อไม่ได้ เลขสิบแปด จุ๊บ เอาอย่างยัง <laughs> เลที่รัก
เฮ้ยหมดแล้วมั้งอ่ะ
ยังหรอมีแค่นี้เหรอ โหดร้ายเกินดิ
นี่
นี่ต่อไปนี้ ก็หมดเร็วเกิน ถ้าจะหมดอ่ะ ยังไม่ได้สุ่มเลย
ต่อไปอันให้ให้ที่รักสุ่ม
ได้ นี่ใครไม่รู้อะ ให้เจ้านรกอะ นี่ลูกน้องบาร์บี้ดี้ เฮ้ยกุลดิน แทบูล่า อุ้ยนี่จำชื่อไม่ได้ แม่งโงกุลอะ ปุ๊บ อุ้ย แร แต่การ์ดสวยอะ ซูเปอร์เซียบู
ต่อไปที่รักสุ่ม
อะไรครับ แต่ได้ leader สองใบก็พูดว่าก็ดีอยู่นะ ไปนี่เลย ไม่ค่อยได้ leader อะ พิกโกโล อุ้ยการนี้สวย จิตตา อุ้ยร่างลิง ใบนี้มาอีกแล้ว ปุ๊บ โอ้โห แล เจอซาตาน อีกแล้วนะครับ คือทำไมการแรมเยอะจังอะ มันรวมกันดีกว่า โกหัง บู ชึบ ฮี เจ้า แลเซล
มาขอชุมบ้างอันหนึ่ง
เลย
ยิ้มไปหน่อย
คอร์สแปดเลยเนี่ยใบเนี้ย secret rare ไม่ออกแน่เลย
เดี๋ยวก็ออก
เหรอ
อืม
มันไม่ได้การันตีอ่ะ ถ้า secret rare ไม่ออกก็แปลว่าถ้าเราได้ได้การ์ด super rare super rare ติดดาวเมื่อไหร่ก็คือ บล็อกนั้นก็คือสูงสุดแล้วอาจจะใช่ แล ชักมันเหลือแต่แลแล้วมั้งเนี่ย จริงเหรอมันให้น้อยจัง อึ๊บ อาจจะ secret rare มาใบสุดท้ายก็ได้ จะได้ตื่นเต้นไง ทับเต่า เฮ้ยอันนี้ ชึบ โอ้โหแลไม่ไม่ช่วยเลยกูหัง กูหังเกลือ ต้องเรียกโชคหน่อยเอามาเรียกโชคเรียกโชค เรียกโชคเรียกโชค อันนี้นะ secret rare มาแน่คราวนี้แหละ secret rare มาแน่นอน ใช่ไหมชัก
จะมีเหรอ
ไม่รู้สิ มันออกอันนั้นไปเลยอีพิโกโลไปแล้วอะกลัวจัง ชึบ พิโกโลมาอีกแล้ว จำมันบู นี่จำชื่อไม่ได้ โอ้ยแลลาดิส เนี่ยพอมันออก super rare แรกๆอะรัวๆอะ
อย่างนี้ใครกันเลย
หลังๆก็จะแห้ง ให้น้อยนะนี่มีแค่นี้เอง
เราต้องโทษคนที่เขาหยิบกล่องนี้มาให้เรา
จริงครับเราไม่ได้หยิบเองเด้
อืม
ตัดไปครับ ลิงทอง ไคโฮชินหน้าตาแปลกๆปูอีวิล นี่อะไรก็ไม่รู้ หุย หุยหุย super rare มาแล้วสักที วิเดล
มือดีไหม
มันดีมากเลยครับ กด super rare ขอ secret rare สักใบ
เอาใบนี้แล้วกันนะ
นี่แหละ secret rare ทุกคน ที่ทุกคนเฝ้ารอ ว่าซองนี้ secret rare หน้าตายังไง มาดูพร้อมกัน โอ้โหจอมันบู ลูมาแพน ทุบโปะ นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ ปุ๊บ อื้อหือ ยากเลยดิ
อืม อันนี้เป็นอันที่ร่วง อันนี้น่าจะดี
มันที่ร่วงคือดีฮะ
อืมอันที่ร่วงน่าจะดี
เขาอาจจะแบบ
ทำไม
เฮ้ย secret rare อยู่นี่ไง เปิดไม่เจอเองหรือเปล่า
ถ้าถูกต้องขอบคุณผีบ้านผีเรือนเลยนะ
<laughs>
เธอแกะเสร็จแล้วจะหนีไปอาบน้ำไหม
โอเค กินข้าว
อืม
จ้า เฮ้ยใบนี้เพิ่งได้ ปึ๊บ เฮ้ยใบนี้สวย ปุ๊บ โอ้ผีบ้านผีเรือนให้แล สุดท้ายแล้วเหรอ
สองอันสุดท้าย
สองอันสุดท้าย เขาอาจจะอันสุดท้ายก็ได้ที่ให้เป็น secret rare เรา
โอ้มองโลกในแง่ดีเนาะ
แน่นอนค่ะ อู้แต่การ alternative art อะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยเนาะ
เกลือ
เออบล็อกแรกคือแบบได้ทั้ง secret ได้ทั้ง alternative art
เราต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นอีกรอบ
อ๋อ ที่ญี่ปุ่นมันของดีฮะ
อือหือ
บูมาและบูมามากับการ์ด rare ทั้ง
แน่
สุดท้ายแล้วว่า
อืม
โอ้ยยี่สิบนาทีแล้ว ต้องกอเอาดิ อันสุดท้ายเราจะใช้มือแกะ เพื่อความ คลาสสิก คลาสสิกค่ะ ใช้มือไปเลย มับ คลาสสิกสุดๆ
เกลือเป็นเกลือ
เห็นแวบๆอยู่อะ
ว่าว่าแลเหรอ
น่าจะแลนะ เนี่ย <laughs> เล่
เกลือ กินเกลือกันอิ่ม
กินเกลือ
ตัวบวม
สุกซองนี้เกลือ
แต่ก็ไม่แย่นะ มีตั้งไอ้ไอเนี้ยก็ตั้งห้าหกใบนะ
ใช่
ได้การหน้าซองอีก
ผลประกอบการ จริงได้ leader สองใบก็โอเคอยู่
อืม
เดือนที่แล้วมันให้ leader น้อยเพราะมันได้การ์ดดี
อืม เขาหน้าไหม
จริงครับ ก็น่าสมไหม
ตกเบิกออกออกซื้อเลยสองกล่อง
สองเลยเหรอ
อืม อ่ะกล่องเดียวก็ได้
สองก็ได้
เอา
<laughs> ผลประกอบการมาดูกัน นี่ได้ super rare หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ super rare หนึ่งดาว เป็น art art แบบเต็มหนึ่งใบพิโกโล แล้วก็ได้นี่ leader สองใบด้านหน้าซองนะ ก็น่าจะดีอยู่มั้ง ได้สีเขียวกับ สี สี สีดำ เพิ่งมีนะ leader เขียวกับ leader ดำ แต่อยากได้สีฟ้าไม่ได้สักที leader ฟ้า ไปจบจบการรีวิว สรุปเกลือ